เริ่มป้อนข้าวมื้อแรกให้กับลูกควรจะเริ่มป้อนเมื่ออายุเท่าไหร่ และควรจะเริ่มอาหารแบบไหนดีสำหรับการที่จะป้อนอาหารเสริมหรือป้อนข้าวให้ลูกเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะอายุของลูกนะคะครบ 6 เดือน หรือถ้าจะต้องกินก่อนนะคะ ต้องอยู่ในคำแนะนำของกุมารแพทย์นะคะ เพราะว่าการที่เราจะไม่ป้อนข้าวหรือว่าป้อนอาหารเด็กก่อนอายุ 6 เดือนเนี่ยเขายังไม่มีน้ำย่อยพร้อมนะคะสำหรับการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมัน เมื่อ 6 เดือนน้ำย่อยถึงจะมีพร้อมนะคะ หรือก็ใกล้ๆนะ5 เดือนกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกอายุครบ 6 เดือนนะคะคุณแม่สามารถป้อนข้าวลูกได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอให้แพทย์สั่งตรงนี้ การป้อนข้าวมื้อแรกของลูกนะคะ แนะนำว่าให้เป็นข้าวบดละเอียดก่อนหรือข้าวปั่นก็ได้ เริ่มทีละน้อยนะคะอาจจะประมาณแค่สัก 1-2 ช้อนชาก่อน หรือประมาณไม่เกิน 1 ช้อนโต๊ะสำหรับมื้อแรก การกินให้กินมื้อสายๆนะคะ อย่าไปป้อนตอนมื้อค่ำๆหรือบ่ายๆเพราะเราจะได้สังเกตอาการของลูกนะคะ มีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารไหมมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายไหมท้องอืดท้องผูกไหมหรือเปล่า เราจะได้สังเกตได้ทัน ถ้าลูกของเรารับได้ไม่มีปัญหาในการรับอาหารเสริมนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มปริมาณนะของอาหารเสริมเพิ่มมากขึ้น อาจจะใส่ผักเขียวมากขึ้น หรือใส่ไข่แดงไปก่อนนะคะ ไข่แดงก็แค่เริ่ม1 ใน 4 ไม่ควรที่จะใส่ไข่ขาวนะคะ